ทุกคนอันนี้เราให้แม่ช่วยคนอยู่มาเริ่มได้แล้วเพราะแม่เราคนเก่งมาก น่าจะพอแล้วแหละมันเหมือนมีน้ำตาลเหมือนเริ่มไหม้แล้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Funtang ไปซื้อเซต DIY ทำวาราบิโมจินะคะแล้วเราจะไปเทียบกันว่าวาราบิโมจิที่เราซื้อมากับที่เราทำเองอันไหนจะอร่อยกว่ากันวิธีทำมันจะมีวิธีทำอยู่ข้างหลังตรงนี้ แล้วก็เทของออกมาจะมีน้ำตาลทรายแดงแป้งวาราบิโมจินะคะ มีผงถั่วคินาโกะ มีซอสโคโรมิสึนะคะเป็นอย่างนี้มีนี่ด้วย มีถ้วยอันเล็กๆนี่ด้วยอันนี้เป็นเรียกว่าถ้วยตวงนะคะ ถ้าหนึ่งถ้วยก็คือหนึ่งถ้วยตวงเขาจะให้ใส่น้ำ3ถ้วยตวงนะคะ ตอนแรกเราก็ใส่แป้งวาราบิโมจิกับน้ำตาลทรายแดงไปก่อนเลย ว้าว เราเลย นี่นะคะมันก็จะมีสองนี้ แล้วเราใส่น้ำ3ถ้วยตวงนะคะ1ถ้วยตวง2ถ้วยตวง3ถ้วยตวงแล้วนะคะแล้วก็คนให้มันละลายเข้ากันก่อนเสร็จแล้วเราค่อยเปิดไฟนะคะอันนี้ยังไม่ต้องเปิด หนืดอยู่ แล้วคนให้เป็นน้ำเลย เสร็จแล้วเราเปิดไฟ กลางนะคะ ทำไมทุกคนมันเป็นวุ้นๆแล้วดูดิ เขาบอกให้คนไปเรื่อยๆนะห้ามหยุด เฮ้ยทุกคนมันเริ่มได้แล้วเปิดเบอร์2ก็ได้ คนไปเรื่อยๆทุกอย่างมันก็จะไปกลายเป็นวุ้นนะคะ ทุกคนอันนี้เราให้แม่ช่วยคนอยู่มาเริ่มได้แล้วเพราะแม่เราคนเก่งมาก แม่เราขายขนมนะคะใครอยากลองซื้อไปกินก็ซื้อไปได้เลยกินแบบสายกลางนะคะมัน My Mom Made for Me ที่ YouTube มันจะมี My Mom Made for Me อยู่ พอเราคนอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปแช่เย็นนะคะ ใบเบอร์1
ต้องให้มันใสๆ
ไม่ใช่ อันนี้แบบนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงมันก็ไม่ต้องใส่ แต่ว่าถ้าเป็นแบบน้ำตาลที่มันไม่ใช่สีที่ไม่ใช่น้ำตาลทรายแดงที่เป็นสีขาวอ่ะแล้วมันก็คือมันก็จะใสแล้วนั่นแหละ พออย่างน่าจะพอแล้วแหละมันเหมือนมีน้ำตาลเหมือนเริ่มไหม้แล้ว นี่ค่ะทุกคนแล้วก็เทใส่แบบนี้ได้เลยจานแบบนี้ชามๆอะไรก็ได้ มันยืดเวอร์ทุกคนเลยเราไม่ได้ทำอยู่ ก็ทำไม่ไหวเอาให้แม่ทำให้ ที่บ้านอ่ะให้พ่อคุณพ่อคุณแม่ช่วยทำด้วยทำหนืดมาก มันเหมือนสลามมาก แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปแช่เย็นก่อนนะคะเดี๋ยวมาใหม่ดูสิทุกคนมันเด้งๆไปแล้วไปแช่เย็น ตุ้ง อันนี้นะคะ Funtang ไปแช่มา 20ถึง30 นาทีแล้ว นี่ก็แบบนี้เลย แล้วก็เอาออกมาแต่ว่าก่อนเอาออกมาก็เอา ผงถั่วโรยไปข้างล่างก่อนนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาแป้งลงมาเลย ไม่ข้างล่างยังร้อนอยู่เลย แล้วก็เบะๆออกมา แล้วก็โรย ต้องโรยแบบโปๆ แล้วก็หั่นนะคะ ทำเหมือนที่ร้าน เราหั่นเสร็จแล้วเราก็ใส่จาน เราจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้นะคะ ถั่วน้อยไปหน่อย เอาถั่วมาบดเองได้ไหม
Huh?
ก็ชุบให้ทั่ว